เมี่ยงปลาเผา มื้อนี้บ่ได้กินผู้เดียวแม่บัว คนหล่ออยากมากินนำ คนหล่ออยากมากินนำ กินเมี่ยงปลาเผา มีสุกชนิดผักก็ได้ อยู่สวนบ้านเฮานี่ล่ะ บ้านเจ้าของ หวัดดีจ้า มื้อนี้สิกินเมี่ยงปลาเผาเด้อจ้าเด้อมื้อนี้บ่ได้กินผู้เดียว อู้ตอนซ้อนผักเนาะผักกะอยู่สวนบ้านเฮาคือเก่าล่ะ แต่ว่าสิมีหลานมากินนำอยู่มื้อนี้ มีหลานมากินนำเด้อจ้า มีหมู่
ดีครับ ถือซื้อแทนเจนครับอายุ เจ็ดปีครับ
กินเองได้บ่ล่ะ
กินนะ
เอากินเลยเฮา กิน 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 เออ เอาเบิ่งก้างเด้อ พี่เบิ่งก้าง เอา เอาหนังออกก่อน หนังออกก่อน หนังมันออกก่อน คุณ พี่เด้ พี่กะ นี่ เบิ่งก้างเด้อ เบิ่งก้างก่อน อุ้ย อยากมากินนำยายหลานก็ได้ <laughs> อืม เมี่ยงปลาเผา
ครับ
มีห่อ
ได้แล้วพี่น้อง
ห่อเมี่ยงให้เบิ่งเด้อ จ้า อืม ข้าวชา ของแซ่บเด้อ
อาหารสดครับจากทะเล
โหระพาใส่หอม หลายคักผักก็ได้ จักสิเอาผักหยังแหน่ อืม ช้อนก็บ่มีบาด จุ่มมันไปเลย
อืมจังสันเลยอะ
มื้อนี้บ่ได้กินผู้เดียว <laughs> มากับหลาน
มากับหลานชาย
หลานมากินนำ อื้อ ข้าวใส่นำ กินเมี่ยงปลาเผากับข้าว ข้าวแลงพอดีข้าวร้อนร้อน <laughs> คำข้าวใหญ่ อืม แต่มาแซ่บแท้บาด
อืมแซ่บครับ แซ่บอยู่ยาย
แซ่บครับ
อืม
แมงวันก็หลายคือเก่า มันมีเสียงรบกวนจักหน่อยเลยจ้ะ บ้านก็ติดถนนรถก็แล่นผ่านไปผ่านมา
ถ้ามีเสียงบกพร่องอหย่างขอขออภัยด้วยครับ
เพิ่นว่าเพิ่นอยากมากินอันเมี่ยงปลาเผานำยาย
อย่าหัว
เอาหนังมันออกก่อนแหน่
บ่มีก้างดอก
พุ่นน่ะ ระวังก้างเด้อพุ่นน่ะอู้เนื้อแหม
อืม เนื้อนี่มันแซ่บเลย
นิ่มเนาะ
อืม
หวานดีเนื้อ
หวานดีนะ
เนื้อมันหวาน คำใหญ่ๆเป็นข้าวแลงไปเลยมื้อนี้
อืม อืม
เนื้อนิ่มดีคัก
อืม
แมงวันก็หลายคือเก่า
เพิ่งออกจากเตาเผามาครับฮ้อนๆสดๆอืม
เนาะ แซ่บเนาะ
จากเพิ่งออกจากเตาอบด้วยนี่
ส่วนก็บ่มี
ใส่มือไปเลย
ไปมันโลด <laughs> อะ ใส่มันไปเลยโอ้ยแมงวันแหม สอนทั้งก็เห็น ว่างมันนี่ ทั้งก็เห็นสอน หาก็จะจับน้ำจิ้ม
ไปย้ายตาว่าดีเองอ่ะ
<laughs> ผักปลูกเนาะยายก็มองบ่เห็น ปลาตัวใหญ่เนื้อมันหวาน หืมมึง แซ่บเนาะ แซ่บบ่
แบบ ปลาบ่ได้ฮ้อนนี่ยังเขาฮ้อนนี่
<laughs> ปลาบ่ให้ฮ้อนข้าวฮ้อนเพิ่นว่าพี่น้อง ปลาบ่ได้ฮ้อนข้าวมันฮ้อนว่าซั่นเพิ่นว่า
อืม
นั่นล่ะคำข้าวยายก็วางไว้ให้นั่นล่ะนั่นปลาบ่ได้ฮ้อนข้าวมันฮ้อน เป่าจักหน่อยก็ได้ตัวฮ้อนแล้วเป่าฮ้อนหน่อย
ก็ลืมเนาะ
เออเป่าจักหน่อยเนาะพุ่นน่ะยายสิเฮ็ดเมี่ยงเด้บัด
ยายก็ลืมกินก็ลืม
เมี่ยงปลาเผามื้อนี้บ่ได้กินผู้เดียวแม่บัวคนรออยากมากินนำก็รออยากมากินนำกินเมี่ยงปลาเผามีสุกสนิทผักก็ได้อยู่สวนบ้านเฮานี่ล่ะบ้านเจ้าของโอ้เข้าโอ้ยยายว่าสิเมี่ยงแหมเอ้าเข้าเป่าแน่เหรอเป่าแน่เหรอโอ้ยแมงวันก็หลายคือเก่ายายว่าสิเมี่ยงปลาเผาคือเก่านั่นแหล้วซ่อนบางหันผักปกบ่เห็นน้ำจิ้มก็เป็นตาแซ่บตาแซ่บ
อืม
เอาละเด้อพี่น้องบ้านคำใหญ่ๆมา
น้ำอืมอ่าผักสดๆเด้อพี่น้อง
เข้าใส่น้ำ
อืม
ข้าวฮ้อนๆเนาะ
เดี๋ยวมื้อนี้ผมก็สิไปก่อนนะครับให้ยายกินอยู่คนเดียวนะครับ
ไปแล้วขี้ดื้อคัก <laughs> มาอั่นกินน้ำยายยายก็สิกินได้บาดนี่คำใหญ่ๆห่อไว้แล้วอืมของยายเมี่ยงอยู่แต่ว่าก็มีข้าวฮ้อนๆนำน้ำข้าวใส่น้ำเป็นข้าวแลงไปเลยน้ำมันก็หลายคือเก่า กลางยาวแท้ๆเด้นี่ ปลานิลแม่บักใหญ่ กินข้าวแลง <laughs> ทั้งเมี่ยงทั้งข้าวแลงไปนำกันเลย อืม เข้ากันคักข้าวร้อนๆ เมี่ยงปลา หืม แซ่บ มาแล้วพะ ข้าวใส่น้ำ ผักก็แม่นงามคักเนาะ น้ำจิ้มก็จะเผ็ดจักหน่อย ห่อเมี่ยงปลาแต่ว่า กับข้าวเหนียวคำใหญ่ๆ <laughs> อืม เมี่ยงปลามันมางามคัก ยอดมันหวาน ฝนทรงสิตกแท้นะมื้อ เมี่ยงปลาอยู่แต่ว่ามีข้าวเหนียวใส่นำ เผ็ด น้ำจิ้มอยากเผ็ดป่ะ ออกหวานหวานใช่ไหม หวานผักกาดขาวอะ เข้ากันคักเด้อพี่น้องเอ้ยเมี่ยงปลา ก็สิเป็นข้าวแลงพอดีตั่ว ตกท้าย ผัดหมี่ ใส่มือนี่ล่ะ เหงาเลย เส้นนิ่มๆผัดหมี่ก็ได้ อืมเส้นนิ่มใช่ปะ ผัดใส่ไข่ มีไข่มีหมู ผัดวุ้นเส้นจ้ะ คำตกท้าย ฝนก็ทรงสิตกนี่เป็นอากาศมืดๆครึ้มๆจั่งใดดอก ผัดวุ้นเส้นใส่หมูใส่ไข่ ถั่วงอก มันก็หลายคือเก่า อืม ฝนก็สิตกพี่น้อง ท้องฝนสิตก มื้อนี้ก็พอส่ำนี้แล้วเนาะจ้าเนาะ เอาความแซ่บความนัวมาฝากส่ำนี้ล่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่บัวนำแหน่เด้อจ้าเด้อ เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า